ขอบคุณนะคะ อันนี้จากบ้านคู่อิงล็อตนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ต้องขอบคุณบ้านคู่ด้วยที่สร้างบ้านคู่ขึ้นมานะคะ ให้หลายๆคนได้มารวมกันเนาะ เข้าใจว่าโดนหลายๆอย่างเหมือนกัน แต่ก็ยังสู้นะคะ เราจะสู้ไปด้วยกัน อยู่ตรงนี้งั้นอยู่ถึงตี 5เลยนะ
ไม่แล้วบ้านคู่เขาสายมูด้วยนะ แอบเห็นป้าย <laughs> มีเจิมด้วยใช่ไหม
ไม่เอาไม่อยู่
อะไรนะ
เสียดายไม่มี EDM เนาะ ฟ้าทอง
ขอบคุณบ้านคู่ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
เจ้าสาวจะโยนแล้วนะ ทำไมมีนาไม่โยนหรอ มา หนึ่ง สอง สาม
ไม่ คนที่ได้รับดอกไม้ไปคือจะมีพี่น้องเพิ่มนะรู้ไหม
ไว้
โอ้ขอบคุณนะคะ